ปัญชยาประภาพรพันธ์นะคะ เป็นผู้ลงทุนประเภทธุรกิจจิวเวลรี่ พี่คิดว่าผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ แล้วก็ผู้บริหารเองเป็นคนรุ่นใหม่ แล้วพี่ก็คิดว่าคนรุ่นใหม่ๆจะมีพลังในการที่จะทำให้อินสแควร์นี่เดินไปข้างหน้า
อินสแควร์ทำเลทองแห่งใหม่ย่านจตุจักร แหล่งช้อปปิ้งที่โดดเด่นด้วยดีไซน์สะดุดตา พร้อมลานกิจกรรมบนระเบียงด้านหน้ายาวตลอด 6 ชั้น เพียบพร้อมด้วยศูนย์บริการครบวงจร ทำเลดีบนพื้นที่ร้านค้ากว่า 2,000 ยูนิต พร้อมพื้นที่จอดรถกว่า 1,000 คัน เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุด พร้อมระบบรักษาความปลอดภัย CCTV สัญญาเช่าระยะยาว 25 ปี และระยะสั้น 3 ปี บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ สนใจติดต่อ 02 615 8715-9 02 615 8715-9